สวัสดีครับช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงร่วมพิธีนำเสนอหนังสืออักษรจีนสิรินธรลิขิตหนังสือที่รวบรวมพระอักษรจีน
วันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบห้า นาทีตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งเร็วกว่าเวลาที่ประเทศไทยหนึ่งชั่วโมง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปมหาวิทยาลัยปักกิ่ง นายเหอกวางชัย เลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์จีน และประธานสภามหาวิทยาลัยปักกิ่งศาสตราจารย์กงฉีหวง อธิการบดีมหาวิทยาลัยปักกิ่ง เฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้ผู้บริหารมหาวิทยาลัยปักกิ่ง เฝ้าทูลละอองพระบาท ณ เรือนรับรองสวนจื้อเป้ยจือ อธิการบดีมหาวิทยาลัยปักกิ่งกราบบังคมทูลเรื่องต่างๆ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ทรงมีความผูกพันกับมหาวิทยาลัยเคยเสด็จพระราชดำเนินไปทรงพระอักษรภาษาจีน และวัฒนธรรมจีน ที่มหาวิทยาลัยปักกิ่ง เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ พระอาจารย์ต่างปลาบปลื้มในพระวิริยะอุตสาหะ และได้มีโอกาสถวายงานใกล้ชิด และเสด็จพระราชดำเนินมามหาวิทยาลัยปักกิ่งเกือบทุกปี ในปีนี้ มหาวิทยาลัยปักกิ่ง มีการพัฒนาโครงการใหม่สองเรื่อง คือการปรับปรุงแผนพัฒนาสาขาวิชาการแพทย์ และวิทยาศาสตร์สากลโลกและจะมีวิทยาเขตด้านวิศวกรรมเฉพาะด้วย ในช่วง สาม เดือน มีผลงานวิจัยตีพิมพ์จำนวนมาก มหาวิทยาลัยให้ความสำคัญเรื่องการแลกเปลี่ยนการศึกษา รับนิสิตนักศึกษาจากไทยอย่างต่อเนื่อง ส่วนการเรียนการสอนภาควิชาภาษาไทย ไม่เฉพาะการเรียนด้านภาษา แต่เพิ่มความรู้ความเข้าใจวัฒนธรรมไทยให้ลึกซึ้งขึ้น จากนั้นทรงร่วมพิธีนำเสนอหนังสืออักษรจีนสิรินธรลิขิต หนังสือพระราชนิพนธ์เล่มนี้จัดพิมพ์เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หนังสือรวบรวมพระอักษรจีนที่สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานที่ประเทศจีนและประเทศไทยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรียบเรียงเป็นเล่มจัดเนื้อหาตามหมวดหมู่เช่นการศึกษาและการวิจัยศิลปวัฒนธรรมแหล่งทัศนียภาพและแหล่งประวัติศาสตร์หน่วยงานราชการและรัฐวิสาหกิจลายพระราชหัตถ์และนักษัตรจีนเป็นต้น หัวหน้าบรรณาธิการคือศาสตราจารย์ฟูเจิงโยและผู้ช่วยศาสตราจารย์ประพจน์อัศววิรุณหการลายพระราชหัตถ์อักษรจีนมีคำแปลภาษาจีนไทยลายพระราชหัตถ์จีนเหล่านี้ไม่เพียงแต่แสดงให้เห็นถึงพระราชหฤทัยที่เปี่ยมด้วยพระวิริยะของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่มีต่อการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมจีนไทยเท่านั้นอย่างแสดงให้เห็นบทบาทสำคัญเรื่องสัมพันธ์มิตรภาพจีนไทย ในการนี้ผู้บริหารมหาวิทยาลัยปักกิ่งตั้งพระกรยาหารกลางวันถวายที่ศูนย์แลกเปลี่ยนเจิ้งต้าและทอดพระเนตรการแสดงของนักศึกษามหาวิทยาลัยปักกิ่งและนักเรียนโรงเรียนสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยปักกิ่งการเชิดสิงโตหุ่นยนต์สุนัข การขับร้องเพลงพระราชนิพนธ์ โอกาสนี้ผู้บริหารมหาวิทยาลัยปักกิ่งทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายผลงานศิลปะทำจากอัญมณีภาพทะเลสาบเว่ยหมิงหูและหอโปยาผลงานของนักศึกษามหาวิทยาลัยปักกิ่งที่ตั้งใจทำเพื่อนำมาทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ เจ็ดสิบ พรรษา สอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานจากกรุงปักกิ่งสาธารณรัฐประชาชนจีน
องคมนตรีเชิญสัญญบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระสงฆ์ซึ่งมีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญบัตรตั้งสมณศักดิ์พระราชาคณะ วันนี้ที่วัดโพธิ์ทองเขตจอมทองพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกจอมรุ่งสว่างองคมนตรีเชิญสัญญบัตรพัดยศและผ้าไตรไปถวายแด่พระราชวชิระวิทยานุศิษย์ตามที่มีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญบัตรตั้งสมณศักดิ์พระราชาคณะนามว่าพระเทพวชิระวิทยานุศิษย์พิสารพัฒนกิจโกศลวิมลศรีลาจานิวิทย์มหาคณิตสรบวรสังฆารามคามวาสี พระราชาคณะชั้นเทพสถิตณวัดโพธิ์ทองกรุงเทพมหานครมีฐานานุศักดิ์ตั้งฐานานุกรมได้ห้ารูป พระเทพวชิระวิทยานุสิทธิ์หรือหลวงพ่อวราปุญญวโรเกิดเมื่อวันที่เจ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยสี่ เมื่ออายุยี่สิบสามปีได้อุปสมบทณพัทธสีมาวัดโพธิ์ทองมีพระรัตนกวีวัดนางนองวรวิหารเป็นพระอุปัชฌาย์พระครูพินิจธรรมคุณวัดโพธิ์ทองเป็นพระกรรมวาจาจารย์และพระครูสุวรรณโพวัดโพธิ์ทองเป็นพระอนุสาวนาจารย์ หลวงพ่อวราเป็นพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบยึดในหลักคำธรรมสอนอย่างเคร่งครัด ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ได้รับพระราชทานรางวัลเสาเสมาธรรมจักรในฐานะเป็นบุคคลดีเด่นเป็นที่เคารพเลื่อมใสของลูกศิษย์จำนวนมากด้วยคำสอนคือให้มันทำความดีปฏิบัติดีทำในสิ่งที่พูดและมีความเมตตา ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก ได้รับพระราชทานพระบรมราชานุญาตให้จัดสร้างองค์พญาครุฑและได้มอบให้กับผู้มีจิตศรัทธาเพื่อความเป็นสิริมงคลของชีวิต ปัจจุบันหลวงพ่อวราอายุ หกสิบสาม ปีพรรษา สี่สิบ ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดโพธิ์ทอง จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับผมธีรวัฒน์พึ่งทองสวัสดีครับ
รายงานพิเศษภูมิต้านภัยซึ่งสนับสนุนโดยกองทุนปปช วันนี้ไปดูปฏิบัติการสุ่มตรวจการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะซิมิลันจังหวัดพังงาพบความไม่โปร่งใสนะคะหรือว่าข้อสันนิษฐานการรั่วไหลของเงินค่าเข้าอุทยานรั่วไหลค่ะคุณสมศักดิ์อยู่ประพัฒน์มีรายงานค่ะ
น้ำทะเลใสฟ้าสวยและปลาหลากหลายสายพันธุ์สีสันสวยงามเป็นจุดดึงดูดให้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและต่างชาติไปเที่ยวอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะซิมิลันจังหวัดพังงาสร้างรายได้เป็นอันดับต้นๆของอุทยานทางทะเล โดยปปช.ประจำจังหวัดตรังได้รับแจ้งเบาะแสความไม่โปร่งใสในการเก็บค่าเข้าชมอุทยานหมู่เกาะซิมิลันจึงสุ่มตรวจที่เกาะสี่และเกาะแปดโดยไม่แจ้งให้ทราบล่วงหน้าผลการตรวจสอบพบข้อสงสัยสามประเด็นคือการออกตั๋วไม่ตรงกับจำนวนของนักท่องเที่ยวจริงนำตั๋วคนไทยไปขายนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติและขายตั๋วโอเวอร์หรือเกินจำนวนอนุญาตให้เข้าอุทยาน นายยุทธนาวิมลเมืองหัวหน้าชุดตรวจสอบมาตรฐานการป้องกันการทุจริตเกี่ยวกับการบริหารจัดการอุทยานแห่งชาติระบุว่าเคยมีการเสนอคณะรัฐมนตรีออกมาตรการป้องกันการทุจริตให้ทุกอุทยานทั่วประเทศงดการเก็บค่าเข้าเป็นเงินสดให้ใช้ระบบ e-ticket หรือการขายตั๋วออนไลน์ต่อมาปรากฏว่ามีการนำร่องขายตั๋วออนไลน์ในอุทยานแห่งชาติทางทะเล สามถึงสี่ แห่งรวมทั้งหมู่เกาะซิมิลันแต่พอไปตรวจสอบยังพบการขายตั๋วแบบฉีกและขายตั๋วไม่ตรงตามจำนวนนักท่องเที่ยวจึงสุ่มเสี่ยงให้เงินค่าเข้าอุทยานรั่วไหลได้
สิมิลันเนี่ยเก็บเก็บ e-ticket ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับเหมือนเราจะไปจะไปเที่ยวเราจะไปเที่ยวสิมิลันเนี่ยเราไม่สามารถจะ walk in หรือนั่งเรือไปเองได้นะครับเพราะมันไกลมาก ต้องนั่งเรือสปีดโบ๊ทไปไกลมากนะครับซึ่งพอเราไปตรวจสอบก็ปรากฏว่ามันมีการจัดเก็บ e-ticket แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และก็ไม่รับเก็บแบบเงินสดพอเราไปตรวจนับจริงๆที่เกาะสิมิลันนะครับ มันก็มีข้อสังเกตว่าในระบบเนี่ย มันมีการซื้อตั๋วคือชาวไทยเนี่ยจะมีค่าโดยสารค่าอุทยานเนี่ยหนึ่งร้อยบาท แต่ต่างชาติเนี่ยห้าร้อยบาท แล้วเรือบางลำเนี่ยซื้อตั๋วนักต่างชาติห้าคนเอ๊ะทำไมเจ้าที่มันเลือกนับเฉพาะบางบริษัทแต่ทำไมบางบริษัทไม่นับอ่าแต่พอเราไปตรวจจริงมันไม่ใช่ห้าคนน่ะก็ปรากฏว่าห้าสิบคนนะครับเป็นฝรั่งล้วน